สวัสดีจ้าพี่น้อง
คน
ฮะ
ไปจุดธูปให้เพิ่นมันหันมันล่าง
อ๋อ ไปจุดธูปให้เพิ่นบ่ได้ล้างมือว่าซั่น
เออ เออ อืม
<laughs> พ่อ นี่มากินข้าว แบ่งไว้ให้พ่อใหญ่แล้วพี่น้องพุ่นอยู่เทิงโต๊ะ
หลายอยู่เด้
ค่ะพี่น้องมากินข้าว
มากินข้าวกินข้าว
บ่ได้
แม่บีกินซ่าเบิดก่อนเด้อ
เอ้ยหมดโลด
กินคนเดียวนะ
เออ กินให้มันหมด
จอย
เซ็ตหนาอยู่
มาปั้นข้าว
ซื้อแนวนั้นมา
กินได้อยู่ดอก
กินได้อยู่ เดี๋ยวสิซื้ออันอันนั้นมา
จอย
ต้มอยู่ โครงไก่
แล้วพี่น้องเป็นคนกบ
พิมพ์บ่กิน
ปนกลบ
ป่นกบป่นกบ
กบสามตัวสี่ตัว
ไปเบ็ด เบ็ดมันขึ้น
ใส่เบิดเลยบ่แม่สี่ตัว
พ่อใส่เบ็ด
อะไรซ้ำนั่นน่ะลูก
<laughs> ป่านนั้นยังว่าแม่มันคือยุบลงแท้
มันไม่สวย แม่ก็หน่อยค่ะนะ
อืม
มันหน่อยจริงๆนะตอนอยู่ในคุก
สวยบางอย่างมึงว่าหน่อย
ว่าตอนอยู่ในคุกมันหน่อยจริงๆ
อืม ตอนอยู่ในครก
บ่ทันใช้น้ำ
อืม
มันบ่ทันได้ใส่น้ำย้านบ่อิ่มติ โอ้
พัฒนาแล้วพอจ๊ะ
มา
ไป เดี๋ยวน้องบีไปเอาขากล้องก่อน
กินได้ปะ
ได้
กินได้ไหม
ได้มั้ง
ได้มั้ง
ได้ไหมก็กิน
อืม จักหน่อยจั่งกินใหม่คาวเดียวเท่านั้นล่ะ
อืมไป
อืม
เอาปะปุกกับปะลูกมากงามไงเอ้ย
<laughs> เป็นหยังคันว่าคาวเดียวคือมาสู่ปากแล้วนั่น หือ แซ่บ เค็มแม่มันว่าเค็ม
ลงร่ำ
เอออืมหนูว่าอร่อย
หมอลำก็บ่เห็นฮอดโต
มันไปเปลี่ยนเงินไหวอยู่ซื้อ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปเอาขากล้องก่อน
อย่ามีไฟแหม่
นะ
ไปบอกอันนี้เจ้าภาพเพิ่นเวลาเพิ่น ไอ้เพิ่นมาเมืองไห้เพิ่น เพิ่นไปบอกสร้างเพิ่นดอกสร้างเพิ่นอยู่กับบ้านดอก เด็กหน่อยสองคนผู้บ่าวมันเลยงานขึ้นไป
มันเราบอกว่าเขาจะเอากองไฟ
อืม
ต่ออันนั้นปิดแล้วว่าอยู่ มีเสือมีไฟเลย
มันก็ขายดีเหลือเขา ปลาหมึกย่างมีเจ้าเดียว มีแต่บักโน่
บ่ค่อยมีร้านค้า
เครื่องเหมือนเครื่อง
มีแต่บักโน่
เครื่องกันอยู่ว่าคุณโนบอกว่าขายน้ำกัน
เออ
ขายอยู่เด้อ
บักโน่แต่บ้าอยู่เออจะจะออกนั่นมานั่น แต่บ้าบักโน่มันขายกับเมียมัน
ทำไมไปขาย
ปลาหมึก
น้ำกันน้ำมาเขาเลยบอกไป
ปลาหมึกกับน้ำส้มโอ้มีเจ้าเดียวละ
แม่นแต่ตำหุ่งเมลี่ก็ได้ขายดี
แต่บักฮุงดีลี่ขายดีว่าสั่น ของขายบ่หลายมีสามสี่เจ้าหนึ่งนอกนั้นมีแต่
โอ้ย
เอาให้
เด้งดึง
กบกระเด็นเข้าตา
เป็นหยัง อือกินข้าวก็ให้
มีสามสี่เจ้าหนึ่ง
ไปล้างหน้าออก
สามเจ้าหนึ่ง
มันสิแสบ
อืม มันก็ดีเข้าตาแล้วป้ง เข้าแล้ว
อ๋อไม่กิน
มันก็เลยขายดี
บ่มันกิน กินกาแฟ
ขายดีอุบาทว่าหั่นดอก
นี่จะ
สิเบิดละเล่น
นี่จะมันบอกกันว่าขายปลาหมึกกับน้ำนะ
งาน
เขาเดินอยู่
อืม
ร้าน
อาจารย์มากบ่ได้ขายหรอก
อืม
เพราะว่าคนกินปลาหมึก
ส่วนมากเขาเขาสิเขาเรื่องหมึก
อืมเอาออกเนาะ
อืม
อีลี่ก็อัน
โอ้แซ่บเนาะ
ขายตำมาฮือ จักหน่อยแม่ค่ะกูก็เมาหรอกเดี๋ยวนี้อีหลีแล้วนะฮันเฮ้ย
หาหลานมาเปลี่ยน หลานก็ได้ไปไป
ตาบักเป่ามาเปลี่ยนอยู่อัน
มันคนเต็มหลายปานนั้น
แต่ว่าคนก็บ่บ่บ่นั่นดอกมีแต่อันผู้ชายหลายเนาะ แม่ยิ่งมีแต่บ้งเหล่า
ส่วนซานส่วนซานได้ไหมตุ
มันรวนจานมันเป็นมันเป็นตาย้านแหมใด
เพราะว่าตอนนั้นเขาเจ้าก็นั่งกินธรรมดาอยู่บ้านเจ้าภาพ
อืม พวกเขาจะมีเกียรติทางการบ้านเจ้าภาพที่
มันคนละมันงานมันอยู่คนละจุด
อืม
อืม
กับเวที
กับเวที มันแม่นขากันแล้วค่ะ ลงในป่าเลยบันเถาะ แลนขวมในป่าเลยเอาบ่ได้ดอก เป็นตาย้าน
มันคือกี่คน
ป่าใหม่มันนั่น มันหนาสิแล้วป่าใหม่มันนั่นขึ้นหลาย
ที่หนาวใช่ปะ
ป่าใหม่มันเขียว
เย็น
ไปอาบน้ำไปละมันขึ้นหนาว
อาบแล้วเนาะ บอกว่าอาบแล้วบอก
ร้องเพลงน้ำกันร้องไปร้องมาก็นำกันนั่นตัว
เพิ่งนักร้องเพิ่งนักเลงเมียเราแบบ
เมียเราเอา
น่ะ
ไปเร็วๆเร็วแม่แค้นเขา
ตักน้ำ ตักเลย ตักให้แม่ก็ เอาเลยเลย
โอ้ยเหม็นมันหลายเรื่อง ใกล้เขาบอก
ได้เนาะ
มา
มันดีเลย
นี่เลยมันก็มี
เปิดเอาแล้ว
อืม
ก็จะให้กล้วยข้างไหนวะ
เตรียมคน
แกง
สลายมันเป็นเลยค่ะ
ข้างหลังดิ
อันนี้มันหยดบ่
ข้างหลังเนาะมีเสียงผัก เอาไป มาเป็นสาม
เราฟักเงี้ยมีเงินเหมือนกัน
อืม
มาเป็นสามเป็นอยู่
ไหน
สามคนสี่คน คนยังบันคนยังเขียวไม่
ใช่
มีสอง
ว่ามันมากบ่
เห็นหมด
เรื่องของก็บ่มี
แล้วก็ไปน้ำมูเราบอกไม่ใช่ตัวเรา เราก็เล่นไม่นางเป็นมูกัน เอามาขาย
คนนึงคือเมากูโม นอกนั้นเขาคือบ่เห็นเมา
ย่างย่าง
นี่
อืมนี่
เออคือเมากูมู
อ่างไอ้ไอ้โยเบิดขึ้น
คือไปที่หลังเขาเขาจะเป็นเว้น
คือยังไป
เอาเนี่ยคือมาเมากูมูแต่นอกหั่นหรอก
กลับมา ขายกุญแจเดินตะลุนตะลุนอยู่ เอากูเกิดตั้งอยู่ว่ามันสิขายได้บ่
อ๋อตอนนั้นลูกออกกับตัวอีกอันหนึง
อืมออกมามึง ไปแดงแล้วขายกุญแจเฮียน
ก็ไปมา
ไปไปขาหมูก็เจ้า
เราเลิกมากก็ดี
เลิกงานมากพอดีเราเตียน
เขาเอาเต็นลงแล้วก็เลยไป
เลิกเลิกมาจอดรถแล้วก็ย่างไป
ลงเราก็เลยได้ไป
อืม
เขาบอกตัวบอกไก่พะเยเอ๋ ต้น ไปเอาเส้น บ้านไหนมันแต่ว่า
จักเขาเจ้าไปทางเดียว
แม่แย้มบอกว่าไปเอายวนอบตเนี่ย
อืมมาจะทางเหรอ
เป็นการเข้าไป
บ้านท่านบ่มี
มันบาปของเขา ไปเอา คือยังมาจะทางที่
เข้ามา
มาทางบันบากคือเด้
อืม
อืม ไปเอา มาคุณน้อง อิ่มละ ข้าวเบาหลาย
ตรงกันลืมพี่น้อง
เบาหลายจนเพิ่มกินข้าวกับป่นกบแซ่บๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำมื้อนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า
ลืม เอฟ ซี บาย